สวัสดีจากบ้านสวนยินดีค่ะ เมื่อเช้าหมอกหนามาก ช่วงนี้หมอกจางแล้วนะคะเนี่ย 8:50 แล้วนะคะ เมื่อเช้าหมอกหนาจนแบบ รถที่วิ่งผ่านเนี่ยชะลอความเร็วนะคะ วิ่งช้าๆกันนะคะ แต่เนี่ยเริ่มวิ่งเร็วแล้ว เพราะว่าหมอกมันจางแล้ว ตื่นสายตื่นประมาณ 6:30 แต่ออกมาหมอกเต็มบ้านเลย ฝั่งข้างหน้าถนน ฝั่งตรงข้ามถนนที่เป็นทุ่งนานะคะ จนมองไม่เห็นทุ่งนาเลยจ้ะ หมอกเต็ม ไม่ได้ถ่ายไว้ มัวแต่ทำงาน สายมาเอ้าหมอกก็ยังไม่จางก็เลยคิดว่าเอ้า น่าจะถ่ายเก็บไว้ แต่พอยกกล้องขึ้นมา หมอกมันจางแล้วมันเริ่มจางลงแล้วนี่แต่ว่าบรรยากาศก็ยังหม่นๆอยู่นะคะ ยังมีหมอกอยู่ยังหมอกยังปกคลุมอยู่ แต่ว่า จางลงเยอะแล้ว ไถเฟซบุ๊กเห็นแต่เพื่อนๆ เพื่อนๆโพสต์ จังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะคะ หมอกเต็มแสดงว่าเช้านี้หมอกลงทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ ที่เห็นนี่มี บึงกาฬอุดร สกล ชัยภูมิ กาฬสินธุ์นะคะ บรรยากาศ อ่ะ เดี๋ยวฟังทางนี้ ต้นไม้ก็ยังสดชื่นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำ รดน้ำสักหน่อย หมอกจัดนี่ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า แต่ว่าก็รดน้ำไว้ก่อนนะคะ ตอนเช้า เพราะว่าถ้าเกิดฝนไม่ตก สายมา ต้นไม้มันจะเริ่มเหี่ยวนะคะ มันจะแห้ง แต่ว่าพวกที่อยู่ในเรือนเพาะชำ จะไม่ค่อยเหี่ยวนะคะ แต่ว่าโซนที่อยู่ข้างนอกที่อยู่รอบๆ มันจะเหี่ยวนะคะ โอ้ต้นไม้เรือนเพาะชำของเราก็ค่อยๆเต็มขึ้นเต็มขึ้นนะคะ ใครอยากแวะมาดูก็แวะมาดูนะจ๊ะ ขายทุกต้นจ้า ราคาแบ่งปันเอาไปเลยถูกๆนะคะ โอเคจ้า วันนี้ก็อัปเดตบรรยากาศยามเช้าของบ้านสวนยินดีแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย